สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดกะทิมังสวิรัติครับ
Wow.
เริ่มแรกก็ตัดผักกาดมาแล้วครับ แล้วก็หั่นนะครับ ปริมาณและขนาดก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็ใช้สองใบ จากนั้นก็หั่นเห็ดนะครับ เห็ดอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ หั่นตามขนาดและปริมาณตามใจชอบนะครับ แล้วก็หัวไชเท้าครับ ผักที่ใส่ทั้งหมดก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าชอบมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ไชเกี๊ยะครับ หั่นตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็บรอกโคลี่ครับ หั่นตามใจชอบเลยครับ แล้วก็แครอทครับ หั่นตามใจชอบเลยครับ ก็จะได้ผักมานะครับ นำไปล้างนะครับ ล้างสองน้ำ แล้วก็เปิดเตานะครับ เทน้ำเปล่าลงไปในกระทะนะครับ ใช้ผงปรุงรสรสเห็ดหอมนะครับหนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับน้ำเดือดๆแล้วก็ พริกหม่าล่าครับหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ผักลงไปครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กะทิกล่องนะครับ ใส่ลงไป ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ผัดครับ แล้วก็โปรตีนจากพืชนะครับ เป็นหมูกรอบนะครับหมูกรอบทำจากพืชนะครับ หมูกรอบนี่ถ้าทอดในน้ำมันก็จะกรอบนะครับแต่อันนี้ผมมาผัดเป็นข้าวผัดมันก็จะนุ่มๆ จากนั้นก็เทลงไปนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอกไข่นะครับใส่ลงไปในถ้วย แล้วก็เจียว ก็เจียวตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็เทลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็ผัด ให้เข้ากันครับ เทข้าวลงไปครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัด ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าควันขึ้นแล้วนะครับ นั่นแสดงว่าข้าวกำลังจะไหม้นะครับ ให้รีบลดไฟลงนะครับ ให้เบาที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็ผัดต่อครับ จากนั้นก็ปิดสวิตช์ไฟนะครับ พอแล้ว ผัดพอแล้ว แล้วก็ตักใส่จานครับ ข้าวผัดกะทิมังสวิรัติ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รสชาติก็กลมกล่อม ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ